สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้อง มาสูดอากาศนะจ๊ะหอมดอกไม้นะจ๊ะ พิมพ์มีเรื่องมาเว้านะจ๊ะคือ พี่น้องสิเชื่อบ่นะจ๊ะว่า เป็นอุบัติเหตุหรือว่า ลางบอกเหตุหรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่า มันเกิดขึ้นเองนะจ๊ะ 2-3 ปีที่แล้วนะจ๊ะพ่อใหญ่เพิ่น เกิดอุบัติเหตุเนาะจ้ะ เริ่มแรกเลยนั่น พิมพ์นั่งอยู่ข้างนอกบ้านเนาะจ้ะ พิมพ์ก็เห็นอีกาเนาะจ้ะมันมาฮ้องวนไปวนมาอยู่เทิงฟ้าเนาะจ้ะบินฮ้องวอนวนวอนอยู่เนาะจ้ะ พิมพ์ก็ว่า ปกติถ้าบ้านเฮานี่ อีการ้องวนไปวนมาจั่งซี้มันแปลกๆเนาะจ้ะพิมพ์ก็คิด พ้อแต่คนอยู่ทางบ้าน พิมพ์ก็ว่ามันแปลกๆเนาะ หลายมื้อเดะพี่น้องบ่แม่นภายในมื้อนั้นเดะมันมาฮ้องอยู่ตั้งหลายมื้อฮ้องอยู่ มันก็หลายมันก็ 2-3 ปีมาแล้วเนาะจ้ะพิมพ์ก็ลืมมันก็ฮ้องมา 4-5 มื้อได้เนาะจ้ะมันก็มาฮ้องมาฮ้อง มาฮ้องเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะจ้ะ อันนี้พ่อใหญ่เลา ก็เลยเอารถ เก๋งเลาเนาะจ้ะมาออกมาซ่อมมา เปลี่ยนล้อเปลี่ยนหยังบัดนี้อะไหล่มันบ่ครบ เพิ่นก็ ออก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ พอดีบ้านมันอยู่เทิงเขาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยขี่ไปแล้วก็ ไปชะลอตรงทางใหญ่เนาะจ้ะก็ค่อยๆเบรกลงเขาไปเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็เบรกเพิ่นก็แนมซ้ายแนมขวา บัดนี้ ล้อรถเพิ่นมันปัดจั่งใดบุแบบมันสิถ้าบ้านเราก็สิว่ามันแสลบ ก้อนหินน้อยๆบ่ก้อนหินแห่หรือก้อนทรายหรือหยังเนาะจ้ะ สะบัดรถล้ม แขนเพิ่นก็หักเลยจ้ะแขนหัก แขนหักอันนี้ก็มีคนโทรเรียก รถ อิหยังก็เพิ่นเอิ้นพิมพ์ก็ลืมชื่อ ambulance อิหยังเนาะจ้ะพวก เขามารับ ไปหาหมอ ไปหาหมอก็ เอกซเรย์หยังเบิ่งแล้วแขนหักจ้ะแขนศอกเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาศอกลง แขนหักบัดนี้ ก็เข้าเฝือกเดือนหนึ่งใส่แขนนะจ๊ะเขาบ่ เขาโบกปูนเนาะจ้ะบ่แม่นเข้าเฝือกพิมพ์ก็เอิ้นผิด เขาโบกปูนอยู่นำแขนนะจ๊ะตั้งแต่รักแร้ลงไปหาข้อมือเกือบถึงข้อมือนะจ๊ะเขาโบกบ่ให้เคลื่อนเนาะจ้ะเพราะว่าแขนหัก บัดนี้เพิ่นก็ พอไปเอาปูนออกมาแล้ว ก็ไคแหน่ บัดนี้ มาเขาก็ใส่ดามเหล็กใส่ในศอกเนาะจ้ะ บัดนี้หลายเดือนต่อมาเพิ่นก็ไคแหน่แล้ว ทีนี้เพิ่น ก็ขี่มอเตอร์ไซค์บัดนี้อุบัติเหตุรอบสองเดะบัดนี้มันเป็นมอเตอร์ไซค์คันเก่าล่ะจ้ะ ไปกินข้าวเพราะว่าอยู่นี่เขาจะนัดกันนะจ๊ะเขาจะนัดกันไปกินข้าว นัดพ้อกัน สำหรับคน บ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะจ๊ะ เขาสินัดพ้อเพื่อนฝูงกินข้าวเดือนละเที่ยนะจ๊ะเพิ่นก็ เอารถมอเตอร์ไซค์ไป บัดนี้กินข้าวเว็นแล้วแล้วกับหมู่แยกย้ายกันกลับบัดนี้เพิ่นก็ไป เพิ่นไปซื้อหนังสืออ่านนะจ๊ะเพิ่นชอบซื้อแมกกาซีนเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอิหยังมาอ่านนะจ๊ะ แล้วบัดนี้ เพิ่นก็ล็อกรถล็อกหยังเรียบร้อยขึ้นไปแม่นพิมบ่แน่ใจว่าเป็นห้างสรรพสินค้าหรือสิเป็นช็อปน้อยๆพิมบ่แน่ใจเนาะจ้ะบ่ได้ไปนำเพิ่น บัดนี้กลับมา เอารถเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นถ้าเพิ่นเอารถออกไปทางใดเพิ่นสิล็อกล้อรถพอเพิ่นล็อกปลดล็อกล้อรถออกแล้วก็ เก็บของเข้าในเก๊ะรถเนาะจ้ะ ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อย บัดนี้เพิ่นก็สตาร์ทรถเครื่องใส่หมวกกันน็อกสตาร์ทรถเครื่อง ทีนี้มีวัยรุ่น ขี่รถปื๊ดมาจักว่ามาทางใดเพราะว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นสิเป็นคนบ่แนมซ้ายแนมขวาพอปานใดเนาะจ้ะเพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเพิ่นก็สิสตาร์ทออกเลยเนาะจ้ะ โจร มาที่นี่ บอกว่า หยุดเพิ่นกำลังสิออกเดะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นกำลังสิออกรถไปสตาร์ทแล้วกำลังออก โจรมันมาบอกว่าหยุดฉันต้องการรถ พ่อใหญ่ก็คิดว่าเอ้า พ่อใหญ่ก็ว่าเพิ่นก็ติดเครื่องกำลังเร่งออกแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ฟังหยังเพิ่น ก็เบิ้ลรถปื๊ดออกไปเลย บัดนี้ พอเพิ่นเบิ้ลรถออก จักว่าเพิ่นว่ามันเอาหยังบุฟาดหลังเพิ่นเพราะว่าโจรมันมาสองคนคนหนึ่ง นั่งท้ายล่ะมันโดดออกจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาบอกว่าหยุด สิเอารถมันว่าจั่งซี้ อันนี้พ่อใหญ่ก็เลย ก็แนมหน้ามันอันนี้พ่อใหญ่ก็เลยบ่ให้มันเนาะเพิ่นก็บ่ให้มันแล้วเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นติดเครื่องรถแล้วสตาร์ทรถแล้วสิออกแล้ว เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิรอด เขาเอาหยังบุฟาดหลังเพิ่นน่ะ อันนี้รถก็เสียหลักเพิ่นก็ล้มทั้งรถทั้งคนล้มใส่กัน บัดนี้โจรมันก็เอารถไปพี่น้อง รถคันนั้นล่ะจ้ะ โอ๊ยจะแม่นซวยซ้ำซวยซ้อน พอเอารถไปแล้ว ก็ เป็นเดือนเนาะจ้ะเป็นเดือนหรือ2 เดือนบุตำรวจโทรมา ว่าพ้อรถแล้ว พ้อรถแล้ว อันนี้นัดไปเอารถ เพิ่นไปเห็นสภาพรถ <laughs> พี่น้อง รถพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนฮักรถเพิ่นสิแบบ ดูแลดีอะจ้ะเบิ่งรถนี่ก็ประมาณ คิดว่ารถนี่อายุประมาณ20ปีแล้วแต่สภาพยังดียังใหม่อยู่เพราะว่าเพิ่นเป็นคนฮักรถเพิ่นอันใดมันบ่งามบ่ดีเพิ่นสิเปลี่ยนออกอยู่เรื่อยเนาะจ้ะ พอเพิ่นไปเห็นสภาพรถ จักว่าอิหยังก็ อันสายไฟสายหยังนะจ๊ะ มันหลุดออก เขาคล้ายๆว่า อันเนี้ยรถคันเนี้ยโจรที่ลักไปแล้วอะ บัดนี้มันสิประมาณว่ามีอีกโจรกลุ่มหนึ่งลักไปแล้วมันบ่มีกุญแจมันเอาไป เอาหยังก็เพิ่นเอิ้นสายไฟอะต่อเชื่อมให้ได้รถแล่นได้เนาะจ้ะพิมก็ บ่รู้บ่เข้าใจเนาะจ้ะแต่ว่ามันต้องถ้าบ่มีกุญแจเขาว่ามันต่อได้เนาะจ้ะ บัดนี้เพิ่นไปเห็นสภาพรถ เพิ่นก็เลยว่าเขาถามว่าเอาคืนบ่เพิ่นว่าโอ๊ยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นแทบสิร้องไห้เลยจ้ะรถหมุนปานเตะเห็ด <laughs> พิมไปเห็นนำพิมว่าป๊าดรถจากดีๆ รถจากใหม่ๆดีๆห้างปานนี้เพิ่นบ่เอาเลยเขาว่า อิหยังน้อ เขาซื้อนำเพิ่น600 600เงิน600โครนบ้านเขาลดราคาถ้าตีราคาก็สิประมาณ20,000เหลือ600โครนโอ๊ยคลิปนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ พิมพ์ว่าถ้าไผบ่เชื่อ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะบางคนก็สิมองว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะจ้ะแต่ว่า มีกาอีกามาฮ้องคือจั่งมันเป็นลางอยู่เดะเนาะจ้ะพี่น้องถ้าแม่นบ้านเราอะจั่งคนพิมพ์ก็สิเป็นคนโบราณแหน่ ก็สิเชื่อว่ามันเกี่ยวกับกามาฮ้องอยู่เพราะว่าถ้ากาฮ้องส่วนมาก สิเป็นเรื่องตายมากกว่านะจ๊ะเว้าแล้วพิมพ์ก็ขนลุกจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าถ้าผู้ใดถูกใจ ก็กดติดตามพิมพ์เด้อจ้าพิมพ์ก็ยังสิมีเรื่องราวหรือว่าท่องเที่ยวหรือว่าสิเฮ็ดอาหารนะจ๊ะ มีหลายรูปแบบตามบ้านๆเรานี่แหละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาชมสวัสดีจ้า